ไก่อบน้ำผึ้งทำง่ายทำได้ทุกบ้านเลยครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะทำการหมักไก่เนี่ยให้นำส้อมมาจิ้มตามตัวไก่ก่อนนะครับหนึ่งเลยเพื่อให้เครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อ และก็สองคือเวลาที่เราอบเนี่ยน้ำมันมันจะซึมออกมาตามรูส้อมที่เราจิ้มนี่แหละครับ ทีนี้เครื่องปรุงในการปรุงหนึ่งเลยเกลือ 2 ผงปรุงรสไก่หรือว่ารสดีรสไก่นั่นแหละครับใครไม่มีใช้รสหมูก็ได้ อันสุดท้ายก็คือซอสถั่วเหลืองครับ ตัวนี้เราใส่ลงไปเลย จากนั้นเครื่องเทศก็มีอยู่แค่ 2 อย่างครับ นั่นก็คือกระเทียมกับพริกไทยโขลกตำให้ละเอียด กระเทียมอย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะฉุนเกิน เดี๋ยวมันจะพาให้คาวเอา ทีนี้ระยะเวลาในการหมักอย่างน้อยสัก1ชั่วโมงครับ ถ้าใครมีเวลาก็หมักข้ามคืนเลยยิ่งดี ทีนี้ขั้นตอนการอบใช้ไฟในเตาถ่านเนี่ยไฟกลางๆครับ เรานำไก่สวมเข้ากับถาดตั้ง แล้วก็เอาขึ้นไปตั้งอบบนเตาถ่านได้เลย อย่าลืมเติมน้ำในถาดนะครับ เพราะว่าเวลาที่น้ำมันไก่มันซึมออกมาเนี่ย มันจะหยดลงมาในถาด มันจะได้ไม่ลุกไหม้เป็นควัน เติมน้ำเสร็จแล้วก็นำปี๊บครอบทิ้งไว้เลยครับ เราทิ้งไว้แบบนี้เลยสักครึ่งชั่วโมงค่อยมาเปิดดูทีนึง เอาเวลาไปทำงานอย่างอื่นได้เลยครับ พอกะว่าเวลาได้ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็มาเปิดปี๊บ ไก่จะยังไม่สุกนะ แต่ว่าให้เรามาเติมน้ำในถาดแล้วก็เติมถ่านในเตา จากนั้นก็ครอบปี๊บกลับไปได้เลยครับ ผ่านเวลาไปอีกครึ่งชั่วโมง เป็นประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยไก่มันจะเริ่มสุกแล้ว แต่สียังไม่สวยนะ ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับ เติมน้ำในถาดให้เต็ม แล้วก็เที่ยวนี้เราจะเร่งไฟให้แรงหน่อย เพื่อว่าไก่มันจะสุกแล้วเนี่ยเราจะเร่งให้หนังมันเกรียม จากนั้นก็ครอบปี๊บกลับไปอีกครึ่งชั่วโมงก็มาเปิดดูอีกทีครับ รวมเวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ไก่เราก็จะสุกแล้ว ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนำน้ำผึ้งมาทาที่ตัวไก่เลยครับ ทาให้ทั่วตัวเลยนะ ในขั้นตอนการหมักเนี่ยผมจะยังไม่ใส่น้ำผึ้งลงไปนะ มาทาเอาขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่าผมไม่ชอบกลิ่นไหม้ของน้ำผึ้งเนาะเรามาทาตอนใกล้จะเสร็จแบบนี้จะดีกว่า จากนั้นก็ครอบปี๊บอบต่อไปอีกสัก10 นาที ก็เป็นอันเสร็จเป็นอันได้แล้วครับสำหรับไก่อบน้ำผึ้งจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความหวานความหอมของน้ำผึ้งด้วย เพื่อนๆท่านไหนอยากลองทำกินเองที่บ้าน ขอแค่มีเตาถ่านกับถาดตั้งสแตนเลสครับใครยังไม่มีถาดตั้งสแตนเลสพิกัดอยู่ในตะกร้านะครับเข้าไปกดสั่งเอาได้เลย